คนมันที่ต้นมันแล่นเข้ามาห้องหนุ่มกูจะต้นอยู่ว่าเจ๊
อันนี้เบ็ดเด็ดค่ะ
มันบางยังอยู่นอกมันมันยังแล่นเข้ามาต้นให้กูอยู่ในมันจึงออกไปคนมันเฮ็ด จ้า ต้นนอกผ้าห่มใครอ่ะ อ่ะผ้าห่มโป๊กหัวกูแล้วก็อาดไปกูออก บ่ได้มา
เออฮอดแล้วน้องห้วย งูแม่นเธอดิ เป็นไง
อ๋อรถไว้นี่บ่นี่ แม่นบ่
เออแม่นน้องห้วย
รถไว้นี่ดิ เอาเนาะเราจะเอารถไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เทื่อหอดห้วยละ
เป็นผู้ประจำทางก็นี่ก็ได้นะเข้าไปเจอนี่ก็ได้
หอดห้วยละพี่น้อง เอาอุ้มยังนี่
โอ้น้ำกินเลยเนี่ย
น้ำกินวะ อ่าเนาะ เบิ่งพี่น้อง
น้ำตาห่วงเข้า
อันอื่นบ่ห่วงห่วงแต่แก๊สตัวนี้แหละพี่น้อง
จับให้ใหม่เลย
ในก็มีแฮะ
เกือบขาดกับทีมโอ้เกือบ ห้วยน้ำขุ่นใส่น้ำปักใส่ใส่ โอ้สิเจ้าตัวเขาว่าห้วยน้ำขุ่น โอ้น่าจะมีปลา ลงไปนำปลาหันบ่
อันยากเมาเลยจะได้จะดีขึ้น
โอ้เมาก็บ่ขึ้นเนาะเมาก็นอนอยู่แค่นั้นเนาะ
ป่านี่มีป่า
โอ้สมเย็นดีแท้พี่น้องกินอยู่นี่บ่ เบิ่งปู
เอ๊ะปู
จักตัว
ใช่โอ้
เอามาเฮ็ดหยังปู สบายดีพี่น้องเนาะพี่น้องปอกปลายหมดทุกคนทุกคนมื้อนี้ก็พบกับบ่าวสมคือเก่าเนาะพี่น้องบ่าวสมพามาลินน้ำห้วยพี่น้องมื้อนี้เนาะ นี่มีมีสาวๆมานำพี่น้องเนาะมีสาวๆมานำแล้วก็มีทีมงานเฮานี่ หาคนได้เนาะพี่น้องเนาะมีสาวสองคนเนาะผู้บ่าวสามคน เขาสิพากันกินอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะเขาสิพากันกินอยู่นี่มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนของเฮาเขามาลินอยู่ป่าเนาะพี่น้องเขาบ่เอาย่างมาไล่เขาเอา เบียร์แก๊สนึงเนาะพี่น้องเบียร์ฟองแก๊สนึงมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ยาปูกูเก็บมาเมื่อกี้บอกอะไรยาให้เลย อย่ามายุ่งคิ้วนั่นนี่
โอ้ไม่ยังเอาเบียร์ไปทิ่มอย่างนั้นบุญเนาะ โอ้บ่ได้เจ้านี่ เซน้ำเนาะพี่น้องเซน้ำให้มันเย็นเนาะ